ค่ะ
ครับห่วง
ห่วงมากเลยครับ
เขาห่วงหลานครับผมเบิ้งเบิ้ง
นี่หลานสาวนะครับนี่หลาน
อุ้ย
มีหลาน
สาว
อุ้ย
สาวไงเขาก็ต้องหวงเป็นธรรมดา
อุ้ยอุ้ย ท่านผู้ชมระทึกครับระทึก อุ้ยสากห่วงเขาห่วงนั่นเบิ้งเบิ้งนั่นเบิ้ง
เอ๊ะ
เบิ้งนั่น นั่นอุ้ย อุ้ย ห่วงผู้สาว
เขาหวงจริงๆได้นี่หนู
ห่วงห่วงลูกห่วงหลาน
ห่วงห่วงครับโอ้ไปไหนไม่ได้
อู้
หวงหลาน้
อู
ห่วงมากครับห่วงมาก
แท้
อู้ นั่น ดำหน้าดำหลังดำหน้าดำหลังเลย
มาแล้วแล้ว
อู้
มาแล้ว
อุ้ยขาดแล้ว
ไป ไปลูกไป
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับผม มาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วดูสิครับ ดูสิครับ
โอ้ยผู้สาวมา
ผู้สาวมาต้อนรับนะครับผม
เอาสาวมารับก่อนนะครับ
ผู้สาวได้อาบน้ำมั้ยดิ
นี่ครับกำลังเตรียมน้ำไว้จะอาบอยู่
ผู้สาว
ไหนผู้บ่าว
หน้าหนาวเนาะ
ผู้บ่าวมาหาผู้สาวเลยเอ
นี่มาแล้ว มาทักทายกันก่อนดู
้ยเป็นจังไดเป็นจังได
เออ
อุ้ยเป็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ่ายตัดถ่ายตัดกับบันแบบแบบถ่าย
เอ้ยผู้สาวเอ้ยผู้สาว
ถ่าย
อย่าอย่าอย่า
ไปเลย
เห็นไหม
โอ้ยเชื่อพ่อมันแรงครับท่านผู้ชมเชื่อพ่อมันแรงครับ
นำผู้สาวไปแล้ว
ตกใจตกใจ
นำผู้สาวไปแล้ว
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยดูค่ะ
เอ้ ย โอ้ยโอ้ย
โทรศัพท์กดยากอ่ะ
เอามารางวัลเอารางวัลเอารางวัลเอารางวัลรางวัลรางวัล
เออเอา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 
ในกล่อง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พี่งามพี่งามพี่งาม
โอ้ยรางวัลรางวัล
มันกดยากนะทำไมนี่ เออมีรางวัลมาล่อด้วย
เอาโอ้เดี๋ยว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 กัน
มีรางวัลโอ้ยโอ้
อ่า
อ้าวสวัสดีสวัสดีพ่อก่อนสวัสดี
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้าเออ
สวัสดีก่อนเออ
ก่อนโอ้ยเนาะ
นี่ มีผู้บ่าวมาเล่นด้วยนะครับ ผู้บ่าวมายามฮอดบ้านเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตายลูกกัน
โอ้ ย
บันไดป้อนลูกชายจะพ้องแต่เท่ละ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน พอก่อน
โอ้ยนะ
อ
มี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 อ้อยนะครับมีอ้อยจะเอาอ้อยมาต้อนรับลุงๆก่อน
ื ม แลนหากันเลยเด้พี่น้องนี่
มาแล้วป่ะ
ช้างเด็กเนาะ ช้างเด็กอ่ะ
อ่า
มานี่พี่งามหันมานี่ลูก
อ่ามากินก่อนครับ
เอ้นี่
อ่า
มากินน้ำกันก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็วโอ้ยผู้สาว
โอ้ผู้สาว
ผู้สาวขึ้นไปจอบข้างหลังจังสัน
สาวเขินผู้เบา
ไปนู่นไปนู่น
ผู้สาวสิขึ้นผู้บ่าว
โชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อย
เขินเขินเขิน
มามาโชว์ตัวหน่อยมาคืนนะครับคืน
เขิน
มาทางนี้มาทางนี้มาโชว์กล้องเลยแล้วมาโชว์กล้องเลยแล้ว
เขินผู้บ่าวแล้วอยากอายเนาะ
นี่โชว์กล้องหน่อยอ่า
พี่งามสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีแม่แม่ก่อนลูก
สวัสดีครับแล้วครับผมครับผมคร
ดีสวย ดี
ครัับเออ
บเสียงด้วยโชคด้วยโชคเสียงด้วยโชคเสียง
ดีสวยดีสวย
เสียงเสียงด้วย
ดี
โอ
เอออัน้นี้คุ้มที่คืนอย่างเดียวครับผม้
ย โอ ยผู้บ่าวกับสิข่มขืน
เชื่อเชื่อพ่อแรงใช่ไหม
เน่เน่
ผู้สาวค่ะ
นี่
เน่เน่มาท่านได้มาท่านได้ตกลงอย่างเลย
ครับ
โอ้
เออ
ย
พี่งามพี่งาม
พี่งามมาหาน้องนะคะ
อ่ะอ่าน้องน้องกี่ปีแล้วครับ
น้อง น้องเกิดยี่สิบเก้าเมษายนสองปีสองปีกี่เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว
โอ้โหไล่ๆกันเลยครับผม
อะไรพี่
ครับ
ไล่ๆกันเลยครับผม
งามก็ พี่งามก็สามขวบ
โอ้ ยอยากได้อยากได้ของฝากอยากได้ของฝาก
เดือนแล้วนะ
อยากได้ของฝากเลยครับ
กล้วยหอมสุกจากเครือครับผมนี่กล้วยกล้วยสุกจากเครือเลยนี่
อืม
คุณคุณเลี้ยงช้างคุณยังไงได้ดำดีเลย
หมอ เอ้าการคนขยันขันสร้างเนาะ คนคนไม่ได้อาบน้ำครับผมแต่สร้างผมอาบน้ำทุกมือครับ
เออเนาะ ช้างต้องสะอาดใช่ไหม
ใช่ครับผม โอ้ยของฝากของฝาก
โอ้ยดูน้องมุดไปแล้ว
ของฝากนะครับของฝาก
มากมี
มามาลูกมาลูกมา
มาทางนี้ลูกมาทางนี
ทาง้นี้ทางนี้
โอ้ยมากมีก็อ้อนพ่อน้อยจังเลย
อ่อนอ่อนพ่อ อ่อนพ่อน้อยนะครับ
เอ้ยอ้อนพ่อน้อยจังเลยนะคะ
เดี๋ยวฮะแล้วผมจะอ่าปล่อยให้ อ่าเขาจีบกันนะครับ
จอยมาจีบ
อืม
อ่าจีบกันก่อนอ่าจีบกันก่อนอ่ะ
กันครับ มาจีบกันนะลูกครับ
อาจีบกันแบบไหนอาจีบกันแบบไหนอ่านี่จีบกันครับ
นี
จี
่
ผมเบิ้
บกัน
เด็กน้อยจีบกันค่ะเป็นจัง่ซี่บ่เด็กน้อยจีบกันเนี่ย
งเบิ้งนี่จีบกันนี จีบกันแบบนี้
ผู้สาวมาอาบน้ำกันเนื้อหอมคือกันได้เนาะ
อืม
<laughs> น้ำไม่อาบจิตใจสะอาดก็
ไอ้
ครับผมนี่
พอแล้ว
เยอะ
สโลแกนนะครับ
เอ้ย
โอ้ ไอ้ทางโน้นทางนั้น
อ่อนเลยอ่อนเลย อ่อนแล้วอ่อนแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
background ข้างหลังก็อ้อนกันไม่เบาเลยนะคะ
background นะครับ
ไม่ใช่เขาหวงครับเขาหวง
ห่วงครับ
อ๋อ
ครับ
ห่วงหลาน
ห่วงสาวน้อย ห่วงสาวน้อยบอกคุณป้า โอ้ยคุณป้าก็ห่วงสาวเด
สาวครับห่วงสาวเอ๊ะ
ห่วง้เขาหวงครับเขาหวงครับเขาบ้อก
โอ ย
เจ้าเจ้าบอกไปเบื้องหลานนั่นเจ้าบอกไปเบื้องหลาน
เออ
นั่น
เขาสิมาเอาหลานสาวไปแล้วเด้บอก
เออ เออเจ้าบอกไปเบื้องหลานนั่น
จริงเลย
เครียดแล้วครับผมเครียดแล้วครับ
นู่นนะคะ
อันผู้บ่าวมาหาอัน
หลานสาว
มาหาอันหลานแล้วบ่ได้เอ้า
ไอ้ไอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
บ่ได้บอกเขาก่อนครับบ่ได้บอกเขาก่อนเขาเครียดเลยครับผม
โอ้ยของ
นั่นห้องแล้ว นั่นห้องแล้วอู้อู้
ของแล้ว
ดูครับ
ขาดขาดขาด
ดูครับ หวงหวงครับหวงหวงหวง
หวงหลานหวงหลาน
เอ๊ะ
อุ้ย
หวงหลานค่ะ
อุ้ยหวงครับหวง
ห่วงมากเลยครับ
เขาหวงหลานครับผมเบิ้งเบิ้ง
โอ้ยเขา
มีหลานสาวนะครับมี
อุ้ย
มีหลาน
หลานสาว
อุ้ย
สาวไงเขาก็ต้องหวงเป็นธรรมดา
อุ้ยอุ้ย ท่านผู้ชมระทึกครับระทึก
นะคะ
อุ้ยสากหวงเขาหวงนั่นเบิ้งเบิ้งนั่นเบิ้ง
เอ๊ะ
เบิ้งนั่น นั่นอุ้ย อุ้ย หวงผู้สาว
เขาหวงจริงๆได้นี่หนู
หวงหวงลูกหวงหลาน
ห่วงห่วงครับโอ้ไปไหนไม่ได้
อู้
หวงหลาน
อู
ห่วง้มากครับห่วงมาก
แท้
อู้ นั่น ดำหน้าดำหลังดำหน้าดำหลังเลย้
ไปมาแล ว
อู้
มาแล้วเชิญ
อุ้ย ขาดแล้ว
มาแล้ว
โอ
โอ
อู้อู้
้
้ยโอ้ยโอ้ยต้องไปหานะคะขาดมาเลย
อู้ อุ้ย โซ่ขาดเลยครับ
ผ่านมา
โอ้โห
โซ่ขาด
เลยครับ
อู้ระทึกอีหลีครับพี่น้อง
ไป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 
ระทึกอีหลี
ไปค่ะไปค่ะ
ถึงนะครับป้าทับทิมห่วงมาก
อุ้ยป้าทับทิม้
โอ
ห่วงหลานสาว
ยป้าจริ
ห่วงมากครับห่วงมาก
ง หวงหลานขนาดนี้เลย
ป้าพาหลานเข้าบ้านนะครับ
โอ้โห ป้าจะให้พี่งามมาคุยสาวไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้หนักหนัก
ห่วงมากครับห่วงมาก
ใจผู้บ่าวมาถึง
สู้ขาดเลยนะครับ
ทางนี้สงสัย ก็มีผู้บ่าวมาหาเราลูก แต่คุณแม่ผู้บ่าวเขาก็
ห่วงมากนะครับ
หลานแท้
ปาด
คุยผู้บ่าวแน่เขาใหญ่แล้ว
มีหลานสาวงามเนาะ
เยอะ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 ท่านผู้ชมครับนี่มันมันเหมือนชีวิตของคนเลยนะครับผม
ครับ
ห่วงหลานแท้
พ่ออัน
เฮ้ยเฮ้ยจีบอ้อย
โอ้ย
พ่อกับมี่ พ่อกับมี่แม่กับมี่เสียเอาลูกข่อยไปได้จังได
โอ้ยขโมยแล้ว
เออ
วันนั้นวันนั้นแอบมาขโมยอ้อยเนี่ยเหรอครับหยิบได้ไม่กวาด
ค่ะตอนนี้
นะ
วิ่งไปถึงนู่น
นึกว่าเป็นอ้อยเหรอ
นึกว่าเป็นอ้อยเลยครับ
อืม
ได้ไม่กวาดนะครับ
ไปแล้วไปแล้วเขาก็เนาะดูอ่ะ จะไม่ให้ป้าก็ห่วงได้ยังไงก็เอาอ้อยมาฝากป้า
เออเนาะ
ครับ หายกันไม่ได้เลยนะครับ
เนาะโอ้เขาติดป้าเขา
มันเป็นความผูกพันเนาะเหมือนคนเรานะคะที่แบบว่าเลี้ยงหลานมาเนาะ
อืม
ก็จะติดหลานห่วงหลาน ช้างก็เหมือนกันนะคะ เป็นการแสดงความรักของช้างเนาะ
โอ้
แต่ว่าพลังเขาเยอะไปหน่อยนะคะโซ่ขาดค่ะเลย
คุณป้าทำไมห่วงหลานแห้งแท้อันนั้นป้าอีหยังครับนั่น
ห่วงมากครับ มามาลูกมา
ฮะอันนั้นป้าอีหยังครับนั่น
ป้าคำสร้อยครับ
ป้าคำซอยก็ห่วงหลาน
ครับห่วงด้วยกันครับ
ห่วงห่วงหลานทำใดไปเอามือไปตบไปตบมันป้าทับทิมตบ
เพราะว่า
เจ้าเจ้าไปเลยเจ้าไปเบังหลานเจ้า ปล่อยให้หลานไปได้ใจ ตบไปตบมาป้าทับทิมเตะโซขาดเลยครับผมอู้ระทึกอีหลีครับผมนี่
แต่ลึก
เฮ้ย
มีมีหลานสาวงามเนาะห่วงห่วงแห้งครับ
เมียนเมียนเมียนโอ้โห เนาะ
อ่า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้
แล้วก็ติดตามเราดีๆ
เออฮะผู้สาวมาผู้สาวมาเออ
นี่ ตามหาพี่งามหน่อยเออหันแต่ก้นเลยเออ
เออ อืม
เออมันนี่
อืม
มันนี่ <laughs> มันนี่ดีใจป่ะลูก พี่พี่โชคมาหา
ดีใจเนาะดีใจมาผู้สาวมาหากันมาผู้สาวมา เออ มาผู้สาวมา
ครับวันนี้ เจเจเจ็บไม่ฝัง
อืม
ลองรับไม่ช่วยลองลองลองไม่น่าลองลอง
อะไร นี่ครับ เพื่อนอะไร
โอ้ยอะไรอะไรอะไรเห็นน้อง
อะไรอะไรตกใจน้อง
อะไรตกใจน้องโอ้ยตกใจน้องมากน้องมันนี่
ดูทำหน้าสิเนี่ยดูทำหน้าสิ
นี่สวย
ฮะดูทำหน้าสิเนี่ยดูทำหน้าสิ ฮะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ฮะ โอ้ย
อะไรตกใจน้อง
อืมตกใจน้องเอา
กับ น้องน้องมันนี่กลับไปกับพี่งามไหม
อืม
ไปเที่ยวไปเที่ยวบ้านพี่งามบ้าง
เออเขาเขาจะเขาจะห่วงน้องน้องเขาไหมเนี่ยพี่หน้ามีเนี่ย
มา
มาเที่ยวไกลนะครับ
พี่จะห่วงน้องไหม
แต่ว่าประมาณกี่กิโลนะ
ไหน
เนี่ยมาเนี่ย
จากนี่มานี่ ไม่ถึงสิบหรอกมั้ง
ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ครับประมาณหกกิโลก็ได้
เนาะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
พี่งาม
ที่จริงเราเราเดินมาก็ได้นะ
ครับเดินมาก็ได้ครับ
เนาะแต่ว่าถ้าเดินมาก็ได้แต่มันก็ต้องนอนนี่ก็ได้ครับผมเพราะว่าถ้าเดินมาก็ได้แสดงว่าเราต้องนอนนี่ก็ได้ครับ
ครับนอนเดิน ครับนอนได้ครับ
เพราะว่ากว่าจะกลับไปกลับก็พอดีครับมืดพอดีเนาะก็จะมากินข้าวที่นี่สักคืนหนึ่งฝากท้องที่นี่
ครับ เดินเดินไปเดินมาก็วัน ได้ครับ
เนาะ
ไก่
สักมื้อหนึ่ง
ไก่ไก่กำลังโตพอดีเลย
ฮะโอ้ย
ไก่กำลังโตโปต้มบอก
โอ้ยดูสิ
ครับ
ดูสิเขาไม่เคยเจอผู้ชายดูสิครับ
ผู้ชาย
เขาไม่เคยเจอผู้ชายดูสิดูสิ
แก่นแต่เล็กเลยนะเราเนี่ย
ไอ้ ยไม่เคยเจอผู้ชาย
ฮะ แก่นแก้วแต่เล็กเลยเจอผู้ชายแล้วจับเลยนะ
อื ม อืม
มีพี่หนุ่มมาเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เป็นหนึ่งในดง
วันหลังต้องพาพ่อมาบ้างแล้ว
อะอะไรนะครับ
วันหลังต้องพาพ่อมาบ้างแล้ว
ต้องติดตาม อี พี หน้านะครับท่านผู้ชมครับผม
นี่นี่สาวสาวสาวรออยู่
ทิศเทิร์น อ่าทิศเทิร์นบอกว่า วันหลังต้องพาคุณพ่อมาบ้างนะ
ครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าลืมติดตาม อี พี หน้า
ครับ
จะได้มาหรือไม่ได้มา หรือจะได้มาวันไหนครับ ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งกดติดตามนะฮะจะได้แจ้งเตือนนะครับ ว่าเราจะพาน้องช้างของเราไปเที่ยวที่ไหนนะโอ้ย
มานี่มานี่
มานี่มานี่เอ้
โอ้ย
โอ้ย
ย มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
เราเอาขึ้นรถไปกับเฮาดีกว่า
โอ้ยลูกเขยคอย ลูกเขยคอย ลูกเขยคอยแล้วว่าลูกเขยคอยนั่นนั่น
จุบลูกเคยจ้ะ จุบลูกเคยตุน
ดูสิดูสิโอ้ลูกเขยคอย
โอ้ย
อืม
มาดูนะคะมาดู
อืมลูกเขยคอย ลูกเขยคอย
ระวังลูกเคยคอยไปเฮ็ดอันขาตั้ง เดินเด้อ จุบของโปไปแล้วอันนึงนั่น มานี่จ้า ไปจากที่นางนะคะ
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานะครับ Ole Fc Thailand ครับผม
ไปในดงค่ะ
แล้วเจอกันที่ YouTube ครับ อี พี หน้า สวัสดีครับ